โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่ในช่อง Lisa Slot X สอง นะคะทุกคน ตอนนี้ Lisa มาอยู่ในเกม Ganesha Fortune นะคะ หรือว่าโชคลาภแห่งคเนนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมาปั้นทุนนะแม่นะ กับเกม Ganesha Fortune ด้วยงบ หนึ่งร้อย นะทุกคน โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะแม่อะมาดูกันว่า Ganesha Fortune วันนี้นะทุกคนจะปัวปังหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนอะลีขอ bet เก้าแล้วกันนะทุกคนนะ ก็หมุนไปนะ หนึ่งพันครั้งอะหน้าค้างก่อนไม่รู้เป็นอะไร <laughs> อะช่วงนี้นะทุกคนนะก็ วนไปเล่นเกมอื่นหน่อยละกันนะทุกคนนะไม่ไม่ได้จะวนอยู่กับสาวถ้ำอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเอาโอ้โหช็อตนี้ทุกคน ช็อตแม่นางสาวน้อยวัดคน อ่ามาค่ะแม่ ถ้าช็อตเมื่อกี้ทุกคนแตกใน free game นะบอกเลยว่าแจ่มมากนะทุกคนอ้าว มาถึงก็ได้เข้า free game เลยค่ะแม่ แต่ก็งงว่าทำไมหน้าค้างนะ หุ้ย ฟรีในฟรี เอาแล้วหมุนฟรีไปเลยแม่ สิบสี่สิบห้าหมุนไปอะ สิบสี่หมุนแล้วถูกแล้ว <laughs> ทุกคน อ่ะขอแบบแจมๆเลยนะแม่นะ free game รอบนี้ bet เก้าทุกคน แต่รู้สึกว่ายังไงก่อน ส่งคูณมาหน่อยเดี๋ยวลูกคูณ ส่งคูณมาหน่อย สิบมาลูกช่องกลางสวยงามอะคูณสองไปเป็นอ๋อบวกกับหก เฮ้ย อ่ะเหลือสิบหมุนทุกคนเฮ้ยเกมมาดี เกมมาดีทุกคน Ganesha Fortune นะ สวยงามอุ้ยเกือบยกแผงอ่ะทุกคนโอ้ ขาดพี่เอช่องสาม What the fuck มาแล้วค่ะ A A เพิ่งมา แล้วเป็นเป็นไรก่อนหน้าค้างอุ้ยสวยงามทุกคน อุ้ยเพิ่งเห็นคูณสาม เสียดายไม่สะสมคูณนะทุกคนนะเหลือเจ็ดหมุน เหลือเจ็ดหมุนค่ะแม่ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะทุกคนนะถ้าเกิดหน้าค้างไปอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน มาค่ะแม่ สวยมาอะ เหลือหกหมุนส่งคูณมาเลอะๆหน่อย นะเลอะๆหน่อย วันนี้นะคะลีก็มาจัดตามตารางกลุ่ม Golden Time นะคะเพื่อนๆ กลุ่ม Golden Time ก็เป็นกลุ่มที่บอกตารางเวลาการเล่นเกมนะคะทุกคนนะ ก็ โอกาสในการแตกนะถ้าเล่นตามตารางกลุ่ม Golden Time ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะทุกคนนะ ก็ดีกว่าไปงมเข็มนะทุกคนนะอย่างน้อยนะคะมี กลุ่มตาราง Golden Time นะคะบอกเวลาการเล่นเกมอย่างน้อยก็ เล่นตามตารางได้เลยทุกคน <laughs> ไม่ต้องมโนคิดเองอะช็อตสุดท้ายอะไม่แตกทุกคน โอ้โห ไม่เกลือนะทุกคนนะสำหรับ bet bet เก้าทุกคนทุนหนึ่งร้อยดูสิ มาไกลมากแม่ เฮ้ย Ganesha Fortune มันเลิศนะทุกคนอะ ลิคิดว่าทุกคน Ganesha Fortune มานะก็ เดี๋ยวจะไปลองเล่นแมวดูแล้วกัน เห็นมีพี่คนนึงเคยบอกว่า Ganesha มา เกม lucky ก็น่าจะมาเหมือนกันทุกคนนะ ก็ไม่รู้แหละทุกคนเดี๋ยวต้องไปลองนะ ต้องไปลองดูนะคะทุกคน อ่ะหมุนไปก่อนนะคะลิเปลี่ยนมาเป็น bet ยี่นะทุกคนนะ ก็ต้องเพิ่มนะทุกคนเพิ่มโอกาสในการแตกมากขึ้นนะคะถ้าเราเพิ่ม bet นะคะทุกคน มาดูกันว่า จะเป็นยังไงอุ้ยแต่ทุนหนึ่งร้อยทุกคนกระโดดมาพันสามแล้วอุ้ยอันนี้สวย กระโดดมาพันสามแล้วแม่โคตรสวยเลย เอออุ้ย ทำไมมันไหลอะจังหวัดอุ้ย คือวายออกมาไม่หยุดเลยค่ะแม่ เออวายอยู่ช่องผิดไม่แตกเลยค่ะแม่ เพิ่งเคยเห็นวายไม่แตกงงมากแล้วก็ไหลนะสามช่องก็คือไหล อ่ะหมุนไป หมุนไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมันแตกเองนะ ก็ช่วงนี้นะคะทุกคนสามารถขอเกมเข้ามากันได้นะคะทุกคนนะถ้าเบื่อสาวถ้ำเกมแมวนะเพราะว่าลิจะเล่นแต่เกมแมวกับสาวถ้ำก็มีวนเวียนมาเกม Ganesha Fortune นะ มาจองก็ด้วยนะทุกคนนะ แต่วันนี้นะคะ Ganesha ของเรานะ ไหลทุกคน ไหลเป็นอะไรเลยนะ ช่วงเวลาที่ลิเล่นก็นะคะเวลานะก็ ประมาณ ทุ่มหนึ่งนะทุกคนนะ นะทุ่มเกือบสองทุ่มนะทุกคนนะ ก็ มาจวดจัดกันหน่อยนะ อ่ะ ยังไงดีบางคนบอกให้ลิบอกเวลาบางทีมันก็ไม่ได้จะเป๊ะไงทุกคนนะบางทีลิเล่นบางที ก็ มันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบ สามชั่วโมงนี้เกมนี้อยู่ในเกมอ่าเกมนี้อยู่ในสามชั่วโมงนี้อะไรแบบนี้ทุกคนนะบางทีก็ เกมนี้อยู่ในห้าชั่วโมงนี้อะไรแบบนี้ทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะแบบไม่เป๊ะเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะแต่ถ้าจะให้เป๊ะนะทุกคนนะ ก็เข้ากลุ่ม Golden Time เลยค่ะแม่นะ อ่ะล่าสุดฟรีเกมเราจะได้เข้าไหมเพราะว่าเปลี่ยนมา bet สามสิบนะทุกคน ใกล้แล้ว ใกล้แล้วหมายถึงว่าดูดเครื่องนะใกล้หมดแล้วทุกคน อ่ะลีขอลด bet มาเป็น bet ยี่นะทุกคนหมุนไป auto หนึ่งพัน ครั้งนะคะทุกคน มาเฮ้ยถือว่ามาไกลมากทุกคนนะสำหรับทุนหนึ่งร้อยนะ มาไกลเวอร์ <coughs> มาไกลไม่ไหว มายังไง ยังไงยังไง ยังไงมาดิ หูจะรอดไหม จะรอดไหมเอ่ย อ่ะทุกคนมันเหมือนโดนดูดว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลีก็จะอุ้ยอันนี้แม่นางสาวน้อย แม่นางสาวน้อย สวยงามอ่ะขอให้ไหลแค่นั้นเองนะทุกคนนะ จังหวะของเขาคือลายม้าสวยมากทุกคนมิอาจละสายตาได้นะ ไม่อยากพลาดช็อตเด็ดมากทุกคนนะแม่นางสาวน้อยคือแบบมาเต็มเหนียวนะแม่วันนี้ มาเต็มเหนียวนะคะ อ่ะ ยังไง อืม ขอมาเป็น bet สี่สิบเลยแล้วกันนะทุกคนหมุนไป auto หนึ่งพัน ครั้งนะ ครั้งนี้ขอแบบ free game เถอะนะขอร้องแหละ โอ้โห bet สี่สิบนะทุกคนนะ อ่ะแม่นางสาวน้อยคือออกมาบ่อยมากวันนี้ทุกคน นะ ออกมาบ่อยไม่ไหว โอ้โห ยังไงคะแม่เราจะรอดไหม แต่ลีคิดว่าลายมันมาดีขนาดนี้นะคะต้องเพิ่ม bet แหละถูกแล้วเพราะว่ามันก็เหมือนแบบ แตกนอกด้วยนะทุกคนนะประเด็นอะ ยังไง พี่โคเราขาดช่องแรกอุ้ยเสียดาย ขาดโคช่องแรกโคโยตี <laughs> รอเล่นนะคะทุกคน มาค่ะแม่ตอนนี้คือเรานะคะนำ ทุนมาแล้วเรียบร้อยนะ ทุนนะคะวันนี้ลิซ่าพกมาหนึ่งร้อยนะทุกคนนะก็เริ่มนะคะทุกคนไล่ bet จากเริ่มที่ bet เก้านะทุกคนนะ ตอนนี้กระโดดมา bet สี่สิบแล้วทุกคนนะแม่นางสาวน้อย มาไหมไม่มาเสียดาย โอ้ยหัวจะปวด หัวจะปวด ยังไงอ่ะมาอีกแล้วแม่นางสาวน้อย คือวันนี้นะคะลิว่าน่าจะวางเรดาร์ไม่ผิดนะทุกคนนะอือเป็นไงขมิ้นทุกคนขมิ้น comeback ค่ะทุกคน Ganesha Fortune comeback หรือเปล่า อันนี้คือมาไกลมากนะคะแม่ นะลิคิดว่านะลิจะต้องไปต่อนะทุกคนนะ ลิไม่หยุด ตรงนี้วูวูวูสวยมากทุกคน ช็อตขมิ้น ช็อตขมิ้นคือแบบเจ็บแสบมากทุกคน โอ้โห เต็มเต็ม สุดยอด อ่ะทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวลิขอลด bet หน่อยแล้วกันทุกคนนะ หมุนไป หนึ่งพัน ครั้งนะทุกคนนะ รออีกสักนิดหนึ่งแล้วกันทุกคน ยังไงนะ จะเป็นไปได้ไหม จะเป็นไปได้ไหม อ่ะทุกคนลีขอหยุดอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นี่แหละทุกคน ก็วันนี้นะคะ Ganesha Fortune ของเรามาดีมาก ลายคือแบบส่งต่อกันได้สวยมากทุกคนโดยเฉพาะแตกนอก คือแบบ ฟรีเกมนะทุกคนยังสู้แตกนอกไม่ได้นะแม่นะก็คือแตกนอกคือมาสวยมากทุกคนนะก็วันนี้นะคะกานิชาไม่ทำให้เราผิดหวังนะคะทุกคนโอเคใครที่ชอบเกมนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ให้ลีด้วยแล้วกันนะคะทุกคนนะส่วนใครนะคะอยากจะเล่นค่ายเดียวกันก็ลิงก์ใต้คลิปนะคะทุกคน หรือว่าหาลิงก์ไม่เจอก็ไป search หาใน Google นะทุกคนนะ Megagame หกห้าทุกคนนะก่อนจากกันไปนะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง Lisa Slot X สอง แล้วก็ Lisa Slot X หนึ่ง นะคะแล้วก็ช่องสำรองนะคะที่ดีปะไว้หน้าโปรไฟล์นะทุกคนนะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคนเจอกันเกมหน้านะทุกคน เดี๋ยวลีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแม่เดี๋ยวเล่นเกมอะไรนะคะติดตามชมนะทุกคนเจอกันค่ะบ๊ายบาย จูบูจูบู หน้าค้างไม่ไหว